เมื่อสภาชุดที่แล้วเราก็มีการคุยกันว่าการหนีภัยการสู้รบแล้วไม่มีการจัดระบบที่โปร่งใสสิ่งที่เกิดขึ้นมีผล2ประการ ผลประการที่1ก็คือทำให้ภาคเอกชนซึ่งไม่ได้ไปรบกวนเงินภาษีอะไรของพี่น้องประชาชน เขาไม่สามารถไปช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้ได้ ภาคเอกชนจำนวนมากหรือ NGO เนี่ย เขาออกมาพูดกับผมตรงๆว่าบางครั้งก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะ จ่ายใต้โต๊ะเพื่อช่วย สิทธิมนุษยชน มันเป็นแบบนั้นท่านประธาน มีการออกตั๋วเป็นรูปสัตว์ต่างๆเพื่อให้รู้ว่าโอเคไอคนนี้มันจ่ายส่วยแล้วนะคนนี้มันจ่ายเงินแล้วนะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผลประการที่สองท่านประธาน เมื่อเราไม่มีความโปร่งใสสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาที่มันมาอาจจะมาพร้อมกับคนเนี่ยคือมันเกิดสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การขนของผิดกฎหมาย แล้วสุดท้ายทำให้ชายแดนของเราวันนี้กลายเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในพื้นที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเทาๆดำๆจำนวนมาก
ต่อไปท่านรังสิมันต์ โรมครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับก่อนที่จะเข้าสู่การอภิปรายผมจะขออนุญาตหารือท่านประธานสั้นๆนิดเดียวครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับที่อาจจะต้องเรียนท่านประธานนะครับว่า มันอาจจะมีความสลับซับซ้อนในเรื่องของการจัดการเวลาอยู่บ้างนะครับแต่อยากจะเรียนท่านประธานนะครับว่าเราเองก็อยากให้การทำงานในห้องประชุมแห่งนี้นะครับมันเป็นไปด้วยบรรยากาศที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะต้องไปหารือกันระหว่างวิปฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลต่อไป แต่ว่าอยากจะเรียนท่านประธานว่าอย่างตัวผมเองนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็วิ่งวุ่นเหมือนกันนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านประธานนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปพูดคุยเพื่อให้เกิดการประสานงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านประธานที่ อาจจะเรียกว่าครั้งนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้มี การเคร่งครัดนะครับในเรื่องของลำดับรายชื่อมากนักนะครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหาของการอภิปรายนะครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้นะครับขอร่วมอภิปรายญัตติแก้ไขปัญหาผู้หนีภัยการสู้รบในศูนย์พักพิงชั่วคราว9แห่ง และผู้หนีภัยการสู้รบตามแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับซึ่งผมเองก็ขออนุญาตนะครับอภิปรายสนับสนุนญัตติดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมากว่า40ปีแล้วนะครับท่านประธานครับผู้หนีภัยการสู้รบที่ได้มาอยู่ในศูนย์พักพิงทั้ง9แห่งนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่หนีภัยการสู้รบมานะครับโดยประเทศไทยนะครับเปิดให้เข้ามาพักพิงตั้งแต่ปี 2527 นะครับปัจจุบันนะครับข้อมูลที่เราได้รับนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 คน เอาแค่ข้อมูลตรงนี้ก่อนท่านประธานครับผมนั่งอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคงมีการประชุมกันรอบเรื่องนี้เนี่ยหลายครั้ง ท่านประธานทราบไหมครับ เอาข้อมูลเป๊ะๆแน่ๆเนี่ยเรายังไม่รู้เลยฮะ เป็นข้อมูลคร่าวๆที่มีการคำนวณกว้างๆ เพราะเราไม่ได้ให้ความสนใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทำให้สุดท้าย เราเลยไม่รู้ว่า ปัญหาในการจัดการนะครับผู้ที่หนีภัยการสู้รบทั้ง9แห่งเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมการในเรื่องของทรัพยากรของการจัดการอย่างไร ท่านประธานครับที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบัน เราใช้วิธีการในการแก้ปัญหาทั้ง9แห่งนะครับแคมป์ผู้ลี้ภัยทั้ง9แห่งเนี่ยด้วยการส่งพวกเขาไปที่ประเทศอื่นโดยเฉพาะอย่างสหรัฐอเมริกา วันนี้ผมได้มีการประชุมแล้วพบกับทางทูตออสเตรเลียก็ได้รับยืนยันว่าทางทูตออสเตรเลียนะครับก็บอกว่าทางออสเตรเลียก็กำลังทำงานร่วมกันกับสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งคนเหล่านี้ไปอยู่ประเทศที่3ที่ปลอดภัย มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่าปัจจุบัน ซึ่งต้องเรียนกับท่านประธานครับว่าข้อเท็จจริงที่เราได้รับเนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องยืนยันว่ากลุ่มที่หนีภัยสงครามเหล่านี้ยังต้องรอคอยเวลาต่อไป ซึ่งเร็วที่สุดที่เป็นไปได้ คือ7ปี เขารอมาแล้ว40ปี วันนี้เขาอาจจะต้องรอ7ปีซึ่งเป็นขั้นต่ำที่เป็นไปได้มากที่สุด ท่านประธานครับ แล้วถามว่า ผู้ที่ต้องการ ที่ต้องหนีภัยและไปอยู่ประเทศที่3เนี่ย ทุกคนต้องการที่จะไปอยู่ตรงนั้นทั้งหมดไหม ไม่ใช่ครับ หลายคนไม่ได้ต้องการไป หลายคนมีความรู้สึกว่าเขาอยากอยู่ประเทศไทย บางคนเกิดในแคมป์ทุกวันนี้เขาไม่รู้ฮะ ประเทศมาตุภูมิที่ครอบครัวเขาอพยพมามีสภาพอย่างไร วันนี้เขาแทบจะกลายเป็นคนไทยแล้ว มันติดอยู่แค่อย่างเดียวคือระบบกฎหมายของเราเนี่ยไม่ได้ยอมรับไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ให้สิทธิ์แล้วทำให้พวกเขาต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆถ้าจะไปทำงานก็ต้องไปแอบทำงาน นี่คือสภาพความเป็นจริงที่เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับแต่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านประธานครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมา มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าแม้เราจะสร้างทางเลือกของการย้ายพวกเขาไปอยู่ประเทศที่3มันอาจจะไม่ได้เป็นทางออกที่ดีที่สุดของกลุ่มคนเหล่านี้ที่รอคอยอยู่ในทั้ง9แคมป์ ผมคิดว่าวิธีการที่เราจะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วสอดคล้อง กับปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือเราต้องยอมรับว่าวันนี้เราเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า aging society เรากำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุ เรากำลังขาดแคลนแรงงานเรากำลังขาดแคลนทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในประเทศของเราคือทรัพยากรมนุษย์ ไม่กี่วันก่อนไม่กี่สัปดาห์ก่อนเราได้คุยกันเรื่องงบประมาณ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะลืมไปว่าถ้า10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้าทรัพยากรมนุษย์ของเรายังเป็นแบบนี้ ใครจะเสียภาษี เราจะเอาทรัพยากรจากไหนไปพัฒนาประเทศเรายังต้องการทรัพยากรอีกจำนวนมาก ที่ผ่านมาเรามองกลุ่มคนที่หนีภัยการสู้รบด้วยวิธีคิดแบบความมั่นคงทางการทหาร เราไปมองเขาเป็นคนอื่นแต่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศของผู้อพยพ ผมคนหนึ่ง และอีกหลายๆคนฮะ วันนี้เราแทบไม่รู้เราเลิกคุยกันแล้วว่าไทยแท้คืออะไร เพราะเราหาข้อสรุปไม่ได้ฮะ ต้นตระกูลของเราหลายๆคน เสื่อผืนหมอนใบ เป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของความมั่นคง เราเปิดรับมากขึ้น แล้วมองให้เห็นความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราเรียกว่าวิกฤตมันคือโอกาสของประเทศนี้ นี่คือโจทย์ที่หนึ่ง ที่ผมอยากจะฝากเป็นการบ้านไปถึงรัฐบาลและถ้ามีการตั้งกรรมาธิการซึ่งผมเชื่อว่าคงไม่มีการตั้งกรรมาธิการเนี่ยแต่จะส่งเข้ากรรมาธิการความมั่นคงซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่หนึ่งที่เราต้องช่วยกันคิดและหาทางออก โจทย์ที่สอง วันนี้เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในเมียนมา มันมีความขัดแย้งรุนแรง และมีผู้หนีภัยการสู้รบที่หลบหนีเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสภาชุดที่แล้วเราก็มีการคุยกันว่าการหนีภัยการสู้รบแล้วไม่มีการจัดระบบที่โปร่งใสสิ่งที่เกิดขึ้นมีผล2ประการ ผลประการที่1ก็คือทำให้ภาคเอกชนซึ่งไม่ได้ไปรบกวนเงินภาษีอะไรของพี่น้องประชาชน เขาไม่สามารถไปช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้ได้ ภาคเอกชนจำนวนมากหรือ NGO เนี่ย เขาออกมาพูดกับผมตรงๆว่าบางครั้งก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะ จ่ายใต้โต๊ะเพื่อช่วย สิทธิมนุษยชน มันเป็นแบบนั้นท่านประธาน มีการออกตั๋วเป็นรูปสัตว์ต่างๆเพื่อให้รู้ว่าโอเคไอคนนี้มันจ่ายส่วยแล้วนะคนนี้มันจ่ายเงินแล้วนะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผลประการที่สองท่านประธาน เมื่อเราไม่มีความโปร่งใสสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาที่มันมาอาจจะมาพร้อมกับคนเนี่ยคือมันเกิดสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การขนของผิดกฎหมาย แล้วสุดท้ายทำให้ชายแดนของเราวันนี้กลายเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในพื้นที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเทาๆดำๆจำนวนมาก เพราะเราไม่มีการจัดการเหล่านี้ แล้วมากไปกว่านั้นท่านประธาน ข้อมูลที่เราได้รับจากกรรมาธิการความมั่นคง ที่ผมนั่งเป็นประธาน เราพบว่าการสู้รบตรงนี้กำลังจะขยายขอบเขตอย่างกว้างขวาง และอาจจะส่งผลกระทบที่ทำให้คนนับล้านไม่มีที่อยู่อาศัย ท่านประธานคิดว่าคนนับล้านจะไปไหนฮะ โอกาสมากที่สุดก็คือมาประเทศไทย แล้วท่านประธานทราบไหมครับ ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยเรามี capacity หรือสามารถรองรับเนี่ยผู้หนีภัยการสู้รบได้เต็มที่นะ ไม่เกิน 75,000 คน ถ้าเราไม่มีการเตรียมการอะไรเลย วันนั้นจะเป็นวิกฤตครับ แต่ถ้าเรามีการเตรียมการ มันจะกลายเป็นโอกาส ทุกท่านอาจจะกังวลว่าเมื่อมีผู้หนีภัยการสู้รบ อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมเงินภาษีของพี่น้องประชาชนชาวไทยใช่ไหม อย่างนี้เราต้องควักกระเป๋าจ่ายใช่ไหม ผมไม่ปฏิเสธว่ามันอาจจะต้องมีบ้างท่านประธาน แต่ผมอยากให้เรามองให้เห็นโอกาสว่าประเทศไทย ไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่ต้องการแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาแค่เพียงลำพัง ท่านนายกรัฐมนตรี เดินทางไปหลายประเทศผมชื่นชมนะครับ ผมเห็นด้วย แต่สิ่งที่ท่านต้องมองให้รอบด้าน คือวิกฤตพม่าเนี่ยถ้าเราเอาประเด็นเหล่านี้ ไปพูดคุยหาทางออกแสวงหามิตร ผมเชื่อว่าเราสามารถแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เมียนมาได้อย่างแน่นอน ปัญหาคือที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีการหยิบยกในประเด็นเหล่านี้มากแค่ไหน เราแทบไม่เห็นเลยฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเลยกับทิศทางความมั่นคง แล้วก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้หยิบยก พวกเรา ผมในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงเราพยายามทำงานเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราได้ความร่วมมือจากฝ่ายรัฐบาลเนี่ย น้อยมากครับ ผมไม่ขอนับฝั่งทหารผมไม่ขอนับฝั่ง มหาดไทยที่เป็นระดับปฏิบัติการ ผมคิดว่าสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการมากที่สุดผมเรียกมันว่า political will หรือเจตจำนงทางการเมืองซึ่งรัฐบาลไม่มี การที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้มันเลยกลายเป็นปัญหาตามมาวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีรัฐบาลคนไหนที่สามารถตอบได้ไหมฮะ ว่าตกลงปัญหาชายแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะเอายังไง ตอบไม่ได้เพราะท่านไม่ได้คิดว่าจะแก้ไง มันเหมือนกันกับกรณีคนไทยที่เล้าก่าย กว่าท่านจะขยับ มันก็ต้องรอให้ชนกลุ่มน้อยเขาปิดล้อมเมือง ท่านแทบไม่ขยับอะไรเลย กว่าจะช่วยกันได้คือทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ผมขอพูดนิดนึงในเมื่อพูดถึงคนไทยที่เล้าไก่ เพราะหลังจากที่ กรรมาธิการผมติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็มีคนไทยกลุ่มหนึ่ง ถูกส่งไปที่ สนามกีฬาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ของท่านธีรชัย ผมเองเข้าไปคุยกับพี่น้องผมไปเจอผู้ชายคนหนึ่งผมก็ถามว่าทำไมตัวเขาเนี่ย ถึงไปตกอยู่ในสภาพนั้นได้ เขาบอกกับผมว่าเขามีฐานะยากจนท่านประธาน เขามีฐานะยากจน แล้วเขาก็เห็นการประกาศรับสมัครงานที่ เฟซบุ๊ก เขาและภรรยาของเขาซึ่งอายุประมาณสักไม่เกิน20ปีตัดสินใจว่าเอาวะ เดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้า เพราะในการสมัครงานครั้งนี้ที่บอกว่าให้ทำเกี่ยวกับ marketing ออนไลน์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยเขาสัญญาว่าถ้าคุณ ไม่อยากทำคุณจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็เชื่อ สุดท้ายเขาตัดสินใจไปฮะ แล้วตอนที่ไปเนี่ยเขาเอาคนไทยสองคนนี้ ไปอยู่ใต้รถฮะ ระหว่างทางที่เดินทางไปถึงเล้าไก่เนี่ยต้องดมกลิ่นควันตลอดเวลา ไปถึงรู้ไหมท่านประธานเกิดอะไรขึ้น กลุ่มคนจีนซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาพบว่าผู้หญิงคนนี้กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆเขาถามคู่สามีคู่นี้ว่า
ท่านประธานคะ
Seriously?
ท่านประธานคะดิฉันสรัชนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
ครับ มีอะไรครับ
ขอนแก่นเขต9พรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขออนุญาตประท้วงค่ะต้องขออนุญาตผู้ที่กำลังประท้วงนะคะท่านรังสิมันต์นะคะดิฉันขอประท้วงในข้อที่69ค่ะ ให้อยู่ในประเด็นนะคะเรากำลังพูดถึงผู้ลี้ภัยผู้ที่ อพยพมาที่เมืองไทยค่ะ นะคะด้วยความเคารพค่ะ
ขออนุญาตนะท่านประธาน ผมขออนุญาตชี้แจงนะฮะอย่าเพิ่งจับเวลานะครับ
มันไปไกลมากแล้วค่ะไป call center ไปอะไร ไม่เกี่ยวข้องกับญัตติที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ค่ะนำเรียนท่านประธานดิฉันประท้วงท่านประธานด้วยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ก็ผมวินิจฉัยนะครับก็ กลับเข้าประเด็นกันแล้วกันเนาะ
ท่านประธานบอกว่ากับข้อประเด็นนี้ผมแสดงว่าท่านประธานกำลังวินิจฉัยว่าผมไม่อยู่ในประเด็นนะฮะ
ก็ นอกๆนิดหน่อยก็เอาเข้ามาตรง
คือผมเล่าให้เห็นว่าจริงๆเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวกันท่านประธาน
ครับ เอาเชิญต่อครับเชิญต่อ
ครับผมจะจบแล้วท่านประธานมันจะนิดเดียวนะฮะ แล้วท่านประธานทราบไหมครับว่า สองสามีภรรยาเนี่ย คนจีนเขาบอกว่า ถ้าอยากทำงานด้วยกัน ต้องเอาเด็กออก ถ้าไม่เอาเด็กออกให้แยกกันทำงาน สองสามีภรรยานี้ไม่ทันตัดสินใจ ก็มีคนไปลากภรรยาเขาแล้วไปทำแท้ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นท่านประธาน
ท่านประธานคะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ดังนั้นท่านประธานครับ ผมคิดว่าวันนี้เรื่องชายแดนมันใหญ่
จะจบแล้วจะจบแล้ว
มันใหญ่ แล้วผมคิดว่าผมมีข้อเสนอ ไม่ได้วิจารณ์อย่างเดียว ผมมีข้อเสนอ5ข้อ ที่จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับรัฐบาล ข้อที่1เราต้องทำให้ผู้หนีภัยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร มีโอกาสเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย กำลังขาดแคลนแรงงาน เราสามารถนำพาให้เขามาช่วย กันสร้างชาติ สิ่งเหล่านี้คือโอกาสที่ประเทศไทยต้องคว้าเอาไว้ โดยรับรองให้เขาสามารถทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องมีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อออกไปทำงานผิดกฎหมาย ให้เขาสามารถได้รับเงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีรายได้ที่เพียงพอ ประการที่สอง ผมเสนอว่าเราต้องเปิดพรมแดนไทยเมียนมา ยุติการสร้างคุกจำแลง ให้ผู้หนีภัยการสู้รบได้มีที่ปลอดภัยในเขตแดนประเทศไทย เปิดลงทะเบียนให้ถูกต้อง มีการจัดการที่โปร่งใสปิดช่องว่างการคอร์รัปชัน และช่องทางการลักลอบนำสินค้าที่ผิดกฎหมายเข้ามาสู่ประเทศไทย รวมไปถึงการเดินหน้าสร้างแนวร่วมกับประเทศต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้หนีภัยการสู้รบ ผมเข้าใจดีครับว่าการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้ทรัพยากรมาก แต่ผมก็ยืนยันกับท่านประธานว่าถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์ การสร้างแนวร่วมเหล่านี้สามารถทำได้และเราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตรงนี้ได้ ข้อ3ครับ เราต้องจัด ให้ผู้หนีภัยการสู้รบได้เข้าถึงการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการสอนภาษาไทยการสอนในวิชาต่างๆ ให้เขาสามารถที่จะมีวิชาติดตัวไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพหรือความรู้ทางวิชาการให้เขาหางานและช่วยกันพัฒนาประเทศได้ ในส่วนของเด็กที่เกิดในศูนย์นี้ ผมมีข้อเสนอว่ารัฐบาลควรพิจารณาอย่างยิ่ง ว่าสมควรที่จะให้สัญชาติหรือไม่ ซึ่งอาจจะมีการวางหลักเกณฑ์เพื่อให้มั่นใจว่าจะสอดคล้องกับความมั่นคงต่างๆของเราด้วยแต่ถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จ เราจะมีทรัพยากรทั้งแรงงาน กลุ่มบุคคลที่จะไม่ไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายและนั่นจะเป็นการพัฒนาชายแดนอย่างยั่งยืน ข้อที่ 4 เราควรจะพิจารณาถึงบทบาทของประเทศไทยในการแก้ปัญหาวิกฤตเมียนมา ในฐานะประเทศที่มีส่วนได้เสียอย่างยิ่งจากการมีพรมแดนที่ติดต่อกันมากถึง 2,400 กิโลเมตร และเป็นประเทศที่ต้องแบกรับ ผู้หนีภัยการสู้รบมากว่า 40 ปีและอาจจะต้องแบกรับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าเราต้องส่งเสริมประชาธิปไตยในประเทศเมียนมาอย่างสร้างสรรค์ประเทศไทยของเราที่ผ่านมาเราไม่ได้มีบทบาทอย่างชัดเจน ดังนั้นครับนี่คือโอกาสที่เราจะเข้าไปมีบทบาทในการส่งเสริมให้เกิดสันติภาพในเมียนมาได้แล้ว ข้อสุดท้ายท่านประธานครับ จะต้องมีการแก้ไข SOP ของสมช.เสียใหม่ ปัจจุบันผมบอกไปแล้วว่าเรารับผู้หนีภัยการสู้รบสูงสุดไม่มีทางเกินกว่า 75,000 ดังนั้นถ้าเกิดเรามีการแก้ไขใหม่เตรียมการให้พร้อมอย่าให้วันนั้นเมื่อมาถึงมันจะกลายเป็นวิกฤต เราต้องไม่ลืมว่าคนนับแสนมีโอกาสที่จะอพยพหนีภัยการสู้รบมาประเทศไทยถ้าเราไม่มีความพร้อมแบบนั้นมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมแล้วชื่อเสียงของประเทศไทยจะป่นปี้มาไหลลงขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ